สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับบ่าวเพ็ชรคือเก่านะครับ ซอยจุ๊คือเก่านะครับ ยามค่ำๆ เลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ค่ำแฮงนะครับ บ่าวเพ็ชรเลิกงานค่ำนะ แต่ว่าก็ได้เนื้อมาคือเก่าพี่น้องนะครับ สดๆ ใหม่ๆ คือเก่า อองตองนะครับ มื้อนี้บ่าวเพ็ชรเฮ็ดอาจสิเป็นเงาเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าใส่ไฟส่องเอานะครับ เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้ว หั่นเรียบร้อยแล้ว แจ่วเพี้ย แจ่วบีคือเก่านะครับ นี่ อู้ แซ่บๆ นะครับ สำหรับพี่น้องที่มาเบิ่งใหม่นะครับ เข้ามาติดตามใหม่กันนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ เพิ่งเข้ามาเบิ่งให้ติดตามนะครับ พี่น้องที่เบิ่งเก่าอยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทั้งเพจ Facebook พร้อมเด้อครับ บ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เด้อพี่น้อง ติ๊งนะครับ ซอยติดตาม ซอยให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับ นี่พี่น้อง ได้เสือมาใหม่เด้อมื้อนี้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วแล้วเสือนะครับเนาะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี่ละนะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิหามื้อหาเว็นนะครับ ไลฟ์สดแล้วก็ชิงโชคกับพี่น้องนะครับเนาะ จำนวนจักโตนี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนนะพี่น้อง แจกพี่น้องทั้งทีมงานก่อนนะครับ ทีมงานคุณภาพบ่าวเพ็ชรก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวกันบ่าวเพ็ชรจะมาแจก เหลืออยู่ในรถละนะครับเนาะ แจกพี่น้อง นี่ละเป็นสี นี่สีแบบสีทดลองเลยพี่น้อง สีบานเย็นนะครับ สดใส ย่างไปใส่นี่ โอ้ย ตึงนะครับ มา พี่น้อง ได้เวลาแล้ว แซ่บบ่เชื่อ กับข้าวเหนียวคือเก่าเด้อพี่น้อง เนื้อนะครับ มื้อนี้บ่าวเพ็ชรหั่นแบบ 4 คูณ 4 แล้วก็มีไข่หลังคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็มีตับพร้อม ตับ ไข่หลัง นี่ มา ตุยแจ่วเพี้ยคือเก่า แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง กับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ พี่น้อง ครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง บ้านบ่าวเพ็ชรบ้านนอกก็ร้อนคือกัน พี่น้อง คำใหญ่ๆ อุ้ย แจ่วเพี้ยคักขนาด ตับ เนื้อ มันใหม่ๆ สดๆ นุ่มๆ พี่น้อง นี่ นี่ คักเนาะ อีก ไข่หลังนี่ โอ้ เข้าท่าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มึง พี่น้อง ผักนี่ แมงกัดนี่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดยากันแมลงครับ อาจสิบ่งามแน่ ไข่หลังล้วนๆ เลยนี่พี่น้อง อึ๊บ กินท่ามกลางความมืดเนี่ย สิได้ยินเสียงจิ้งหรีดนี่นะพี่น้อง จับให้อีก ไข่หลัง แจ่วเพี้ยมื้อนี้คัก พี่น้อง มาเด้อ กินนำกันพี่น้อง คัก ได้กินเบิดไปเลยพี่น้อง บ่เบิดก็ ให้ลูกพี่คือเอารวน ลูกพี่ก็ได้เสือแล้วพี่น้องได้แล้ว มาเป็นให้ท้องร่องใส่แล้ว เดี๋ยวว่าเพชรอัพให้เบิ่งครับ ใส่แล้วเสือ ใส่บักแกงรอเลยลูกพี่อ่ะ นี่ เบิ่งความนี่พี่น้อง แซ่บแท้ นี่ ผัก เด้อพี่น้อง แซ่บมันบ่าวเผ็ด เนี่ย เอา เอาไปใส่ซอสเอาเด้อพี่น้อง ค่อยได้หลาย กินปากเต็มคำอยู่ คำใหญ่ๆ อ่ะ คำสุดท้าย ไข่หลัง ตับ นี่ จัดเต็มเลย คำนี้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย แจ่วเพี้ยคักๆ มั้ง นี่ นี่ เบิด อิ่ม อิ่มคักพี่น้องมื้อนี้ หลังเลิกงาน ข้าวแลงบ่าวเพ็ชร ซอยจุ๊ อันนี้น้ำเปล่าเด้อพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ซอยจุ๊คือเก่านะครับ แต่ยังมื้อแลงนะครับ ด้านหลังอาจจะมืดมองไม่เห็นเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้บ่าวเพ็ชรด้วยเด้อครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง